มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาปฐมวรรค ปัญญาลักษณะปัญหาที่14ถามว่า ปัญญามีลักษณะอย่างไร ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินบรมกษัตริย์ มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ปัญญานี้เล่ามีลักษณะอย่างไร พระนาคเสนจึงถวายพระพรตอบไปว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ปัญญานี้มีลักษณะตัดรอน อาตมาได้ถวายพระพรแล้ว บัดนี้ ทรงถามอีก ก็จะต้องวิสัชนาอีก ปัญญานี้มีลักษณะโอภาส พระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ มีพระราชโองการตรัสว่า ปัญญานี้มีลักษณะโอภาสอย่างไร พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ปัญญาโอภาสนั้น เมื่อจะบังเกิด ย่อมกำจัดอนธการอันมืดมัว คือตัวอวิชชาชาติ จึงให้วิชาโอภาสบังเกิดส่องสว่าง คือรู้ไปในธรรมแล้วมีปัญญาเล่า ก็คือปัญญาผ่องแผ้วสว่างกระจ่างแจ้ง พิจารณาเห็นองค์แห่งพระอริยสัจสันทัดแน่นอน ลำดับนั้น พระโยคาวจรพิจารณาซึ่งสังขาร ก็เห็นเป็นทุกขังบ้าง เห็นเป็นอนิจจังบ้าง เห็นเป็นอนัตตาบ้าง ด้วยโอภาสลักษณะปัญญา เห็นสว่างกระจ่างมาแต่พระอริยสัจนั้น อย่างนี้ชื่อว่า โอภาสลักษณะปัญญาขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีสุนทรราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาไปก่อน พระนาคเสนก็ถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐยิ่งมิ่งมไหสวรรค์ เปรียบปานดุจบุรุษผู้หนึ่งนั้น จุดประทีปคันและเทียนส่องเข้าไปในห้องเรือนอันมืดมนอนธการก็ชัชวาลสว่างกระจ่างแจ้ง แลเห็นรูปต่างๆเป็นต้นว่า ถ้วยโถโอจานพานภาชนะ อันตั้งเรียงเคียงกันยะถามีครุวนาฉันใด โอภาสลักษณะปัญญานี้ไซ อุปัชมานาเมื่อจะบังเกิดในสันดานท่านผู้เป็นโยคาวจรนั้น ก็กำจัดเสียซึ่งมืดคืออวิชชาอันบังปัญญามิให้รู้ธรรม ยังวิโชภาสอันสุขสายไพโรจน์คือวิชาอันจะรู้ไปในธรรมนั้นให้สว่างกระจ่างแจ้ง ยังญาณาโลกให้สว่างไสว ก็เห็นแจ้งในพระอริยสัจทั้งสี่ ที่นั้น พระโยคาวจรเจ้า ก็เห็นเป็นพระไตรลักษณญาณว่า อนิจจันติวา เป็นอนิจจังบ้าง ทุกขันติวาเป็นทุกขังบ้าง อนัตตาติวา เป็นอนัตตาบ้าง อย่างนี้แหละชื่อว่าโอภาสลักษณะปัญญาขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี ทรงฟังอุปมาฉนี้ ก็มีน้ำพระทัยหรรษา จึงตรัสสาธุการว่า พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรอยู่แล้ว ปัญญาลักษณะปัญหาเป็นคำรบ14จบเท่านี้